ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีกหนึ่ง อี พี พิเศษนะครับ มาตามกันต่อสำหรับปฏิทินหลวงปู่ศิลานะครับ หลังจากงวดล่าสุดนะครับ วันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ปฏิทินหลวงปู่ศิลาให้โชค สาม ตัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูย้อนดูข้อมูลเก่านะครับ ปฏิทินหลวงปู่ศิลาให้ สอง สองเก้าสองเจ็ด นะครับ สองเก้าสองเจ็ด นะครับ เนี่ยนะครับ สองเก้าสองเจ็ด นะครับ ก็เข้าตรง สาม ตัวนะครับ สองเก้าสองเจ็ด นะครับ สองเก้าสองเจ็ด ในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็สอบผ่าน สาม ตัวนะครับ นี่นะครับ สองเก้าสองเจ็ด นะครับ สองเก้าสองเจ็ด ก็สอบผ่านนะครับ สาม ตัวในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ไปตามกันต่อนะครับ สำหรับงวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับปฏิทินหลวงปู่ศิลานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นไปด้วยกันนะครับ เข้ามาแล้วฝากคนละหนึ่งไลค์ ฝากคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจนะครับ ไปดูงวดของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ตัวเลขตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ที่หนึ่งนะครับ ตัวเลขชัดเจนนะครับ นะ ก็อาจจะมีการบ้านนิดนึงนะครับ มีการบ้านนิดนึง คือตัวเลขชัดเจนนะครับ สามหกศูนย์ หรือ สามหกแปด นะครับ ก็ระวัง สามเก้าศูนย์ และ สามเก้าแปด นะครับ นะครับ สามหกศูนย์ ระวัง สามเก้าศูนย์ นะครับ สามหกแปด ระวัง สามเก้าแปด นะครับ อันนี้คือปฏิทินหลวงปู่ศิลา งวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็หวังว่าจะเข้าตรงต่องวดนะครับ สำหรับปฏิทินหลวงปู่ศิลานะครับ พิมพ์คำว่าสาธุรับเอาโชคนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับ นะ ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์ ฝากคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับ นะครับ ก็หวังว่างวดนี้จะเข้าตรงๆปังๆเหมือนเดิมนะครับ นะ สำหรับปฏิทินหลวงปู่ศิลานะครับ เก็บตกให้นะครับ เดี๋ยวบางท่านอาจจะลืมไปแล้วนะครับ เพราะว่าลงตั้งแต่ต้นงวด ก็อาจจะลืมหรือว่าบางท่านอาจจะยังไม่เห็นคลิปนะครับ ก็มาเก็บตกให้นะครับ วันนี้ก็เสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่หนึ่งนะครับ ก็จะประกาศผลแล้วสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ มาลุ้นตัวเลขของปฏิทินหลวงปู่ศิลาไปด้วยกันนะครับ นะครับ ตรงงวด สามหกศูนย์ ระวัง สามเก้าศู ศูนย์ สามหกแปด ระวัง สามเก้าแปด นะครับ อ่า บางท่านอาจจะบอกว่าขอดูข้ามงวดนิดนึงนะครับ ถ้าไปดูข้ามงวดนะครับ แต่ไม่ปีนี้ยังไม่ฟันธงนะครับว่าจะมาข้ามงวดหรือเปล่านะครับ ก็ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ บางท่านอาจจะอยากดูนะครับ สำหรับข้ามงวดนะครับ สิบหก กุมภาพันธ์ สี่ห้าศูนย์หก หรือว่า สี่ห้าแปดหก นะครับ สี่ห้าศูนย์หก สี่ห้าแปดหก นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สี่ห้าศูนย์หก สี่ห้าแปดหก สี่ห้าศูนย์เก้า สี่ห้าแปดเก้า นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับข้ามงวดนะครับ อ้าว ยังไม่ให้ดูเยอะนะครับ ข้ามงวด เพราะว่า ปีนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าตัวเลขจะมาแนวไหนนะครับ จะมาข้ามงวดหรือ เข้าตรงงวดนะครับ อย่างงวดที่แล้วก็เข้าตรงงวดนะครับ ของปฏิทินหลวงปู่ศิลา สำหรับ เก้าเจ็ดสองสองเจ็ดเก้า นะครับ งวดที่แล้วเข้าตรงงวดนะครับ งวดนี้ตรงงวดก็อาทิตย์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ สามหกศูนย์ ระวัง สามเก้าศูนย์ สามหกแปด ระวัง สามเก้าแปด นะครับ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ อ่ะ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลงไลฟ์นี้เสร็จนะครับ ไปต่อที่ อ่า สวัสดีคุณหนุ่มด้วยนะครับ เด็กวัดด่านนะครับ อ่า สวัสดีด้วยนะครับ คุณหนุ่มซีเวสนะครับ เด็กวัดด่านนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ สาธุรับเอาโชคนะครับ สำหรับงวดนี้ปฏิทินหลวงปู่ศิลานะครับ ก็หวังว่าจะแตกสามตัวต่องวดนะครับ งวดนี้เลขสวยนะ นะครับ ก็ต้องบอกว่างวดนี้เลขสวยนะครับ สามหกศูนย์ ระวัง สามหกแปด นะครับ สามหกศูนย์ ระวัง สามหกแปด ระวัง สามเก้าศูนย์ สามเก้าแปด นะครับ